ไปดูบรรยากาศนะครับในช่วงนี้เองนะครับหน้าน้ำนะครับหลายคนก็อาศัยอาชีพเสริมนะครับไปที่ประตูระบายน้ำบางแก้วนะครับซึ่งต้องบอกว่าคึกคักพานปลานะครับนับร้อยคนนะครับก็พากันนะครับแห่มาตกปลาทั้งวันนะครับได้ปลาน้ำจืดรวมกันนับร้อยกิโลนะครับถือว่าเป็นการสร้างรายได้งามนะครับในช่วงที่น้ำหลากเป็นการสะท้อนวิถีชีวิตที่ผูกพันกับธรรมชาติของชาวบ้านริมน้ำอย่างแท้จริง
ค่ะ
ที่บริเวณหน้าประตูระบายน้ำบางแก้วอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกครับพบภาพบรรยากาศคึกคักนะครับของเหล่าพานปลานับร้อยชีวิตนะครับที่พากันแห่มาตกปลานะครับกันอย่างคึกคักเนื่องจากขณะนี้นะครับปลาธรรมชาตินะครับขึ้นมารวมตัวบริเวณหน้าประตูระบายน้ำสร้างโอกาสทองให้กับพานปลานะครับทั้งมืออาชีพนะครับแล้วก็มือสมัครเล่นที่พากันนะครับมาเสี่ยงโชคตั้งแต่ช่วงเช้านะครับจนถึงพานปลานะครับต่างนำเบ็ดตกปลานะครับแบบกระชากมาใช้หลายคนนะครับตั้งเบ็ดเรียงรายนะครับริมประตูน้ำนะครับเสียงเฮดังขึ้นนะครับทุกครั้งเมื่อมีปลาขนาดใหญ่ติดเบ็ดขึ้นมาให้ลุ้นกันสนุกสนานครับโดยเฉพาะปลาขาวปลากดปลาแดงแล้วก็ปลาสวายที่ล้วนเป็นนะครับปลาน้ำจืดคุณภาพดีจากแหล่งโปรตีนนอกจากนี้ครับยังมีปลาขนาดเล็กนะครับที่ได้การยกยอนะครับเช่นปลาซิวปลาสร้อยที่สามารถนำไปแปรรูปหรือว่าจำหน่ายได้ครับ
จากการสอบถามพรานปลาในพื้นที่ละหลายรายหนึ่งนะคะ ก็ได้เผยว่าช่วงนี้ตกปลาได้ดีมาก วันหนึ่งตกได้เป็นสิบ สิบกิโลกรัม บางรายจับรวมกันได้มากกว่าร้อยกิโลกรัมในวันเดียว ส่วนปลาที่ได้ก็มีชาวบ้านมารอรับซื้อบริเวณหน้าประตูน้ำทันทีค่ะ ทำให้หลายคนนะคะมีรายได้เสริมเพิ่มขึ้นในช่วงฤดูน้ำหลากเช่นนี้ ตั้งแต่พายุมาน้ำเยอะปลาก็เยอะขึ้นมาก ช่วงนี้ตกกันแทบทุกวันมีคนมารับซื้อถึงที่เลยค่ะขึ้นอยู่กับชนิดปลาถือว่าช่วยพยุงเศรษฐกิจชุมชนได้เยอะ ด้านชาวบ้านในพื้นที่ก็ได้ระบุว่าภาพแบบนี้นะคะ ก็จะเกิดขึ้นทุกครั้งในช่วงฤดูน้ำหลาก โดยเฉพาะเมื่อมีการเปิดประตูน้ำหรือว่าพร่องน้ำจากคลองบางแก้ว ทำให้ปลาจำนวนมากถูกกระแสน้ำพัดมาอยู่รวมกัน ชาวบ้านจึงได้ใช้โอกาสนี้ในการหาเลี้ยงชีพ ถือเป็นอีกหนึ่งภาพสะท้อนของชีวิต วิถีชีวิตที่ผูกพันกับแม่น้ำแล้วก็ธรรมชาติอย่างแนบแน่นค่ะ